เคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหมครับ ว่าไอ้เจ้าตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะบนป้ายลดราคาสินค้าในบิลค่าใช้จ่าย หรือในข่าวเศรษฐกิจต่างๆ บางทีมันก็ดูน่าสับสนเหลือเกิน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความรู้สึกนั้นกันครับ เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องเปอร์เซ็นต์กันใหม่ ไม่ใช่ในฐานะโจทย์เลขยากๆนะครับ แต่ในฐานะทักษะสำคัญที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพเรามาเริ่มกันด้วยคำถามชวนคิดนี่เลย หลายคนเห็นปุ๊บอาจจะคิดในใจทันทีเลยว่า เอ้า ก็ ยี่สิบบวกสิบ ก็เป็น สามสิบ ไง ง่าย ๆ แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ นี่นะครับคือความสนุกของเปอร์เซ็นต์ที่บางครั้งมันก็มีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่ตาเห็น และนี่คือแผนการทั้งหมดของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากการปูพื้นฐานให้แน่น ๆ กันก่อน จากนั้นก็จะไปสร้างชุดเครื่องมือที่ใช้ได้จริง ลองเอาไปแก้โจทย์ในชีวิตประจำวัน เรียนรู้วิธีหลบกับดักที่คนส่วนใหญ่พลาดกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆที่จะทำให้เรากลายเป็นโปรด้านเปอร์เซ็นต์ไปเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย พื้นฐานต้องรู้ เพราะถ้าฐานเราแน่นแล้วเนี่ยที่เหลือก็สบายแล้วครับ เอาจริงๆนะครับหัวใจของเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยคำว่าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละมันมีความหมายตรงตัวของมันอยู่แล้วครับ ก็คือต่อ ร้อย นั่นเอง ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์เนี่ยให้คิดซะว่ามันก็แค่การบอกว่าตัวเลขนั้นเป็นเศษส่วนที่มีส่วนเป็นร้อยอย่าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่ง ส่วนจากทั้งหมด ร้อย ส่วน หรือถ้าเขียนเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองครับ จริงๆ แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ทศนิยมแล้วก็เศษส่วนมันเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยครับ แค่เขียนคนละรูปแบบเท่านั้นเอง ซึ่งเราสามารถแปลงไปแปลงมาได้ง่ายมากๆเลยนะ ถ้าจะเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็นทศนิยมก็แค่เอาไปหารด้วย ร้อย ในทางกลับกันถ้าจะเปลี่ยนทศนิยมเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แค่คูณด้วย ร้อย ส่วนถ้าเป็นเศษส่วนก็แค่ทำให้มันเป็นทศนิยมก่อน แล้วก็ค่อยคูณด้วย ร้อย ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ เอาละครับ พอพื้นฐานเราแน่นแล้ว ทีนี้เราจะมาสร้างกล่องเครื่องมือเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวกันครับ ซึ่งเครื่องมือพวกนี้จะช่วยให้เราแก้โจทย์ได้แทบทุกรูปแบบเลย และนี่คือเครื่องมือ สาม ชิ้นที่สำคัญที่สุดในกล่องของเราครับ เชื่อไหมครับว่าโจทย์เปอร์เซ็นต์เกือบทั้งหมดในโลกนี้เนี่ย มันหนีไม่พ้นการหาค่าใดค่าหนึ่งใน สาม อย่างนี้หรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาส่วนหนึ่ง การหาตัวเปอร์เซ็นต์ หรือการหาจำนวนทั้งหมด ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างนี้ได้ ก็เหมือนมีกุญแจที่ไขปัญหาได้เกือบทุกข้อแล้วล่ะครับ แต่ที่เด็ดจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ครับสองทางลัดที่บอกเลยว่าถ้าใช้เป็นแล้วจะเปลี่ยนชีวิตมาก เวลาที่เราจะคำนวณอะไรที่มันเพิ่มขึ้นหรือลดลง อย่างเช่น บวกภาษี หรือว่าลดราคาสินค้า เราไม่ต้องคิด สอง รอบครับ แค่ใช้ตัวคูณตัวเดียวจบเลย อย่างถ้าจะเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด หรือถ้าจะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คูณด้วย ศูนย์จุดแปดห้า ได้เลยทันที มันเร็วแล้วก็สะดวกกว่ากันเยอะเลยครับ มีเครื่องมือครบ แล้วก็ถึงเวลาลงสนามจริงกันบ้าง จริงไหมครับ มาดูกันว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราจะเจอโจทย์เปอร์เซ็นต์แบบไหนได้บ้าง อ่ะ นี่คือสถานการณ์ที่เราเจอกันบ่อยมากตอนไปช้อปปิ้งเลยครับ ของลดราคาแต่ตอนจ่ายเงินต้องมีบวกภาษีเพิ่ม วิธีคิดก็คือทำไปทีละสเต็ปเลยครับ โดยใช้ทางลัดที่เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเอา แปดร้อย คูณด้วย ศูนย์จุดแปดห้า ได้เป็น หกร้อยแปดสิบ บาท จากนั้นค่อยเอายอดนี้ไปบวกภาษีอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณต่อด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เห็นไหมครับว่ามันเป็นการคำนวณต่อเนื่องกันไปเรื่อย ๆ แล้วถ้าเป็นโจทย์แบบกลับด้านล่ะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์มากเหมือนกัน สมมติเรารู้แค่ราคาที่จ่ายไป แต่อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แล้วราคาป้ายเต็มๆ ก่อนลดมันเท่าไหร่กันแน่ ง่ายนิดเดียวครับ ในเมื่อตอนแรกเราเอามาคูณด้วย ศูนย์จุดแปดห้า เพื่อหาราคาส่วนลด ดังนั้นถ้าอยากจะย้อนกลับ เราก็แค่เอามาหารด้วย ศูนย์จุดแปดห้า เหมือนเดิม มันก็จะกลับไปเป็นราคาตั้งต้นครับ เอาล่ะครับ มาถึงด่านที่ผมว่าสนุกและท้าทายที่สุดแล้ว นั่นก็คือการทำความรู้จักกับกับดักเปอร์เซ็นต์ที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดกัน พอเรารู้ทันมันแล้วเนี่ย รับรองว่าจะไม่มีวันโดนหลอกอีกเลย นี่คือกับดักคลาสสิกเลยครับ โดยเฉพาะเวลาเราอ่านข่าวเศรษฐกิจการเงินคำว่าจุดเปอร์เซ็นต์กับการเปลี่ยนแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ จุดเปอร์เซ็นต์คือการเอาตัวเลขมาลบกันตรงๆเลย อย่างดอกเบี้ยจาก สิบเปอร์เซ็นต์ไปเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น สองจุดเปอร์เซ็นต์แต่การเปลี่ยนแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราต้องดูว่าไอ้ที่มันเพิ่มขึ้นมาสองเนี่ยมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของฐานเดิมซึ่งก็คือ สิบ ดังนั้น สอง ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ สิบ นั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าความหมายต่างกันเลย และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะกลับมาไขปริศนาข้อแรกสุดของเรากันครับจากหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ มาแล้ว ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ตกลงแล้วส่วนลดจริงๆ มันคือเท่าไหร่กันแน่ คำตอบก็คือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ อ้าว แล้วทำไมถึงไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ เฉลยก็คือ การลดราคาครั้งที่สองเนี่ย ฐานที่ใช้ในการคำนวณมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ครั้งแรกลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากราคาเต็ม ร้อย ราคาจะเหลือ แปดสิบ ทีนี้พอจะลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาไม่ได้ลดจากร้อยแล้วนะครับ แต่ลดจาก แปดสิบ ที่เหลืออยู่ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ของ แปดสิบ ก็คือ แปด ดังนั้นรวมแล้วก็คือ ลดไป ยี่สิบ บวกกับ แปด กลายเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่า ฐานของเปอร์เซ็นต์นั้นสำคัญมาก มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาเก็บตกเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่จะทำให้เราใช้โปรเซสได้คล่องแคล่วและรวดเร็วยิ่งขึ้นไปอีก พวกนี้เป็นทริคคิดในใจที่ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะครับ อย่างการจำไปเลยว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่ง ใน สี่ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่ง ใน ห้า หรืออย่างถ้าจะหา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขเลยครับ หา สิบเปอร์เซ็นต์ของมันก่อน ซึ่งง่ายมาก แล้วก็บวกไปอีกครึ่งหนึ่งของไอ้เจ้า สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ เทคนิคพวกนี้จะช่วยให้เราคิดเลขได้เร็วขึ้นเยอะเลย และนี่คือบทสรุปข้อควรระวังสำคัญครับ ย้ำกันอีกทีนะหนึ่งเลยคือต้องถามตัวเองเสมอว่าเปอร์เซ็นต์นี้กำลังคิดจากฐานอะไร สอง คือระหว่างที่คำนวณเลขหลาย ๆ ขั้นตอน อย่าเพิ่งรีบปัดเศษทศนิยมนะครับ เก็บไว้ปัดตอนสุดท้ายทีเดียวเลย และ สาม คือต้องแยกให้ออกเสมอระหว่างจุดเปอร์เซ็นต์กับการเปลี่ยนแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็จะช่วยลดความผิดพลาดไปได้มากแล้วครับ สุดท้ายนี้ อยากจะฝากไว้ว่า การเข้าใจเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหรือคณิตศาสตร์นะครับ แต่มันคือทักษะการเอาตัวรอด หรือจะเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารแบบทุกวันนี้เลยก็ว่าได้ ก่อนจะจากกันไปอยากให้ลองกลับไปสังเกตดูนะครับว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีตัวเลขเปอร์เซ็นต์อะไรบ้างที่เราอาจจะเคยเห็นผ่านตาไปเฉยๆ โดยที่ไม่ได้หยุดคิด ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ส่วนผสมข้างกล่องขนม หรือค่าบริการต่างๆ การเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละครับ คือก้าวแรกสู่การเป็นคนที่ใช้เปอร์เซ็นต์ได้เก่งขึ้นจริง ๆ